คุณชอบแบบไหนระหว่างโครมเข้มไมล์แค่ 30,000 กับออปชั่นครบชุดแต่งรอบคันไมล์เพียงแค่ 7,000 คลิปนี้ผมพาดูทุกซอกทุกมุมเลยครับ ใครที่มีรายได้ตั้งแต่ 18,000 ขึ้นไป มาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ และวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์ซอย 46 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นยอดนิยมมาให้พี่ได้เลือกชมถึง 2 คันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านหลังของผมมี 2 สี 2 แบบเลยนะครับ คันสีดำที่ผมพามาดูวันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่เป็นรุ่น Smart นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้ในเรื่องของออปชันที่เยอะขึ้นเนี่ย ผมก็มีนำเสนออีกหนึ่งคันเป็นรุ่น PREMIUM นะครับ ทั้ง 2 คันนี้ค่างวดบอกก่อนเลยว่าต่างกันเพียงแค่ 400 เดี๋ยวในคลิปนี้จะพาดูละเอียดเลยว่าทั้ง 2 คันนี้มีออปชันอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ ขอเริ่มจากคันสีดำก่อนเลยก็แล้วกันคันนี้ตัวรุ่น Smart ของเรานะครับ คันนี้ได้เป็นรถปี 2023 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 โลกับราคาค่าตัว 499,000 1.2 รุ่น Smart นะครับ บอดี้มาเป็นสีดำเดิมโรงงานคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,800 นะครับ ทั้ง 2 คันนี้เนี่ยรายได้ 18,000 นะพี่นะฟรีดาวน์ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนเลยสำหรับตัวรุ่น Smart นะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบ LED Projector Lens แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เรียบๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นมีแค่ตัวไฟหน้าอย่างเดียว ไม่ได้มีเซ็นเซอร์ ไม่ได้มีกล้องรอบคันมาให้สำหรับตัวรุ่น Smart นะครับ ในส่วนของตัวล้อมาเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับ ล้อเดิมสวยนะ ไม่มีรอยเบียดรอยขูดมาแบบนี้นะครับ ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้า แล้วก็ช่วงล่างเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง คันนี้ไมล์แค่ 30,000 warranty ศูนย์ยังเหลือนะพี่นะ รถปี 2023 นะครับ เหลือ warranty ศูนย์อีก 2 ปี รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากัดสีนะครับ ในส่วนของ part ต่างๆของรถคันนี้เนี่ยมาดูเลยด้านหน้า ได้กระจก part เดิมนะครับ จาก Toyota ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนกระจกมา หูกระจกมองข้างตรงนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ ตรงนี้มีปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ากุญแจเนี่ยได้มาเป็นระบบแบบ Smart Keyless เรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับนี่สวยเดิมเดี๋ยวให้ดูซอกก่อนฝั่งเสา A หัวน็อตยังใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ เคลือบกันสนิมยังมีอยู่นะครับ คันนี้รถใหม่มากใช้งานแค่ 30,000 โลนะครับ ปี 2023 กับราคาค่าตัว 499,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,400 แผงประตูสวยเดิมแบบนี้นะครับ มาเป็นสีดำคุมโทน แล้วก็ตรงพักแขนพักศอกมาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแอบให้เห็นภายในนิดนึงความใหม่นะครับ ผมว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลยนะฮะใช้น้อยประวัติศูนย์รถมือเดียวนะครับบอดี้เดิมสวยนะครับสำหรับด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านหลังมาดูนิดนึงแผงประตู ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆนะครับ แล้วก็ช่องใส่แก้วตรงนี้ผมชอบมากนะฮะดีไซน์แบบใหม่ขึ้นมาอยู่ด้านบน เดี๋ยวให้ดูซอกด้านในนิดนึงฝั่งเสาบีตรงนี้นะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับนะครับ ได้เป็นรถเดิมใช้น้อยนะครับ ใครที่กำลังจะมองหาออกป้ายแดงอยู่มาดูคันนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ระบบเบรกเขาจะมาเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะระบบเบรกมาเป็นดรัมเบรกก็เท่ากับว่าเราจะได้ดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังได้แม็กขอบ 16 นะครับช่วงล่างยังแห้งๆใสๆเดิมๆนะครับไม่รั่วไม่ซึม แบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,400 ได้ YARIS ATIV ตัว 1.2 รุ่น Smart นะครับด้านหลังตรงนี้ไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ LED Light Guide นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังไม่ได้มีมาให้ แต่ว่า มีกล้องถอยให้มานะฮะมีกล้องถอยให้มา สวยเดิมนะครับแบบนี้ด้านท้ายเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างนิดนึง รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักนะครับช่องเก็บสัมภาระเดี๋ยวผมเอานี้ลงก่อนนะ ปึ๊บ นี่ช่องเก็บสัมภาระประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของคานด้านหลังนะครับรอยสปอตรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆสวยเดิมชัดเจนคันนี้รับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีชนเบานะครับมาดูฝากระโปรงด้านท้ายกันหน่อยตรงนี้ หัวน็อตนะครับสวยใสไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะครับนี่ฝาท้ายเดิมๆแล้วก็ซีลด้านหลังตรงนี้นะครับแบนๆนิ่มจิกเข้าไฟท้ายได้เป็น part เดิมจากโรงงานไทยโคอิโตะแบบนี้นะครับรางน้ำต่างๆนี่นะครับสวยเดิมนะครับไฟท้ายเป็น part เดิมคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีชนเบาผมรับประกันให้นะครับมีตรวจสภาพรถให้ด้วยสำหรับลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้ใครที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่สามารถออกได้ขอเพียงแค่รายได้ตั้งแต่ 18,000 ขึ้นไปนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาดูด้านในสักนิดนึง ขอย้ำอีกรอบนึงคันนี้ที่เรากำลังดูกันอยู่เป็นตัว 1.2 รุ่น Smart นะครับปี 2023 ภายในเนี่ยมาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวแล้วก็ออปชั่นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยไม่ได้มีอะไรมาให้มีแค่ช่องเก็บเอกสาร ฝั่งเดียวเท่านั้นแค่นั้นเลยนะครับถ้วนๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับบ้างว่ามีอะไรให้บ้าง มาดูซอกก่อนเสาบีฝั่งคนขับนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์มอก.กรประตูนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็แผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้ กระจกเนี่ยจะได้มาเป็นไฟฟ้า 4 บานนะครับออโต้เฉพาะคนขับ ปรับพับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าปรับอัตโนมัติได้นะครับปรับเลนไฟฟ้าตรงนี้ให้มาครบหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาด้านในสักนิดนึงสำหรับตัวรุ่น Smart นะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนมาให้ด้วย Traction Control แล้วก็ A Off นะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะแบบนี้อันนี้ใส่เคสไว้นะครับก็จะมีปุ่ม Start มาให้เดี๋ยวติดเครื่องเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์ 30,000 โลนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยมาเป็นแบบ 3 ก้านนะครับเป็นแบบ multifunction ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ต่างๆได้หมดแล้วแล้วก็ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยมาเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเลยแบบนี้ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 38,980 โลนะครับตัวหน้าจอกลางนะครับมาพร้อมกับกล้องถอย ที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นี่จอใหญ่มากนะครับแล้วก็กล้องถอยเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของระบบแอร์นะครับไม่ใช่แอร์ออโต้นะเป็นแอร์แบบ manual แต่ว่าก็ดีไซน์มาเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลแบบนี้ค่อนข้างสวยมีพอร์ต USB มาให้ 2 พอร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับ Power Outlet 1 พอร์ตแล้วก็คันนี้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับประมาณนี้สำหรับออปชันต่างๆนะครับในเรื่องของไฟหน้าได้มาเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับปัดน้ำฝนยังไม่ได้มานะครับแล้วก็ตัวกล้องบันทึกเนี่ยเขาให้มาแล้วนะรุ่น Smart แท้เดิมโรงงานแบบนี้ นะฮะให้มาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปพาไปดูตัวรุ่น PREMIUM ด้วยว่ามีอะไรแตกต่างกันประมาณไหนนะครับสำหรับเรื่องของออปชันเนาะคันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงนะเป็น 1.2 รุ่น Smart ปี 23 นะครับเลขไมล์ 30,000 โล 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 นะครับมาดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนี่ห้องเครื่อง เดิมสวยนะครับเครื่องยนต์เล็กๆแบบนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน 1,200 ซีซีมาพร้อมกับกำลังเนี่ยอยู่ที่ 90 แรงม้านะครับตัวเบ้าโช้คสวยเดิมรอยสปอตชัดเจนนะครับแก้มไม่เคยแกะไม่เคยถอดแบบนี้ปั๊ม TOYOTA ชัดเจนนะครับหัวน็อตฝากระโปรง เดิมโรงงานอ่ะดูด้านขวาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายด้วยนะครับ โครงสร้างต่างๆผมรับประกันให้นะว่าเป็นโครงสร้างเดิมนี่ทั้งหมดเลยนะครับนี่สวยๆนะครับพี่ๆใครที่อยู่ไม่ไกลมากสามารถเข้ามาดูตัวจริงได้หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกมาตรวจสภาพรถให้นะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับตัวรุ่น Smart นะครับจบไปแล้ว ขอสรุปก็แล้วกันนะฮะสำหรับตัวรุ่น Smart เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้ ATIV ออปชั่นกลางๆไม่ต้องเยอะมากไม่เน้นเรื่องของระบบความปลอดภัยมากนักนะครับก็มีหน้าจอมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 นะครับสำหรับตัวรุ่น Smart ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมไฟหน้ามี daylight มาให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครอยากได้ออปชั่นที่มากกว่านั้นนะครับนี่ผมพามาดูคันนี้เลย คันนี้มาเป็นตัว 1.2 รุ่น PREMIUM นะครับคันนี้ได้ปี 2023 เหมือนกันที่สำคัญเลยคือคันนี้ได้เลขไมล์ 7,000 โล เลขไมล์ 7,000 โลมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าสักนิดนึงไฟหน้าเหมือนกับตัวรุ่น Smart สิ่งที่เพิ่มเติมมาเลยก็คือมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้แล้วนี่ นะฮะนอกจากเซ็นเซอร์กะระยะก็ยังมีกล้องรอบคันมาให้อย่างที่ผมแจ้งแหละว่าคันนี้ความแตกต่างเลยคือได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมมากับราคาค่าตัว 529,000 บาทนะครับนั่นหมายความว่าราคาต่างกันประมาณ 30,000 บาทค่างวดคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 8,800 นะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับมีชุดแต่งมารอบคันนะสำหรับคันนี้ตัวรุ่น PREMIUM ตัวล้อเหมือนกันเลยแม็กขอบ 16 ลายเดียวกันทุกอย่างนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน ด้านบนตรงนี้ มีกล้องรอบคันเพิ่มเติมมาอย่างที่ผมแจ้งนะฮะพี่ๆลองพิจารณาดูนะว่าเพิ่มงบขึ้นมาอีก 30,000 บาทกับออปชันที่ได้เพิ่มเติมมาเนี่ยคุ้มไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านในตรงนี้นิดนึง คันนี้ก็รับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีใครที่อยากได้ออปชันเยอะๆมาเล่นตัว PREMIUM ได้เลยจบแน่นอนนะครับออปชันเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับโครงสร้างต่างๆเดี๋ยวพาดูนี่ ซอกฝั่งเสาบีนะครับซอกฝั่งเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันไขงัดแงะหรือว่าแกะเก่านะครับประมาณนี้นะสำหรับตัว PREMIUM เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งว่าเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือล้อหลังเนี่ยจะได้เรื่องของดิสเบรกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวรุ่น Smart ยังคงเป็นดรัมเบรกอยู่นะฮะก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันมาดูด้านท้ายบ้างนะครับชุดแต่งรอบคันมาแบบนี้จาก Sporty นะครับแล้วก็จะมีตัว ducktail ด้านหลังที่เป็นสีดำ piano black มาให้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมด้านหลังจากตัว Smart ก็คือจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับให้มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยครบมากๆนะครับใครอยากได้ฟังก์ชันอยากได้ออปชันมาตัว PREMIUM จบแน่นอนนะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างคันนี้สวยขนาดไหนนะฮะรอย spot ต่างๆที่คานด้านหลังนะครับรอยเชื่อมรอยต่อนะฮะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีคันนี้ก็ฝาท้ายเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดแบบนี้นะฮะซีลเดิมแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างให้รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับใครที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Smart หรือว่ารุ่น PREMIUM นะครับผมมีให้เลือกทุกสีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เอามายกตัวอย่างให้ดู2คันก่อนนะครับมาดูด้านในบ้าง สำหรับด้านในนะครับวัสดุเนี่ยเหมือนกับตัวรุ่น Smart เลยแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาที่ตัว PREMIUM จะให้มาเนี่ยคือมีแอร์หลังมาให้ มีช่องเสียบ USB มาให้ นะครับผมมองว่าเพิ่มงบอีก 30,000 คุ้มค่านะกับคันนี้ได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้เลขไมล์ 7,000 โลนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าด้วย นี่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับแผงประตูตรงนี้จะมีการเขาเรียกว่าทำฉลุลายนะเหมือนกราฟิกเพิ่มเติมมาก็เพิ่มความหรูหราให้สำหรับตัว PREMIUM ออปชั่นอื่นๆเหมือนกันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูตรงนี้บ้างนี่เพิ่มเติมมา เห็นไหมว่าจะมีตัวนี้เพิ่มมานะครับตัวนี้จะเป็น park sensor เราสามารถเปิดปิดได้นะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้แล้วก็จะมีตัวไฟสูงอัตโนมัติเพิ่มเติมมาให้นะครับตรงนี้จะเป็น เวลาเราวิ่งในทางมืดๆนะไฟหน้าเขาจะปรับเองนะครับจะปรับความสูงความต่ำเอง มาดูด้านในนิดนึงนี่ 30,000 ผมว่าคุ้มนะได้กล้องรอบคันเพิ่มมาได้เซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มมานะครับแล้วก็ได้ไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติเพิ่มมาแล้วที่สำคัญเลยคือดู มี cruise control มาให้ด้วย ได้ cruise control มานะครับ ผมว่าคุ้มค่านะ 30,000 นะครับแล้วก็เดี๋ยวถัดมาดูด้านในนี่ ได้แอร์ออโต้แล้วนะฮะได้แอร์ออโต้ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ด้วยโอ้โหผมว่า 30,000 พี่ๆลองพิจารณาดูนะผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่ามาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้ ได้เลขไมล์ 7,000 โล คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะพี่นะใครที่สนใจนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 8,800 สำหรับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึง ราคา 2 คันนี้ที่ผมพามาดูต่างกันอยู่ที่ 30,000 บาท ค่างวดต่างกันประมาณ 400 ออปชั่น ต่างกันพอสมควรเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับนี่แผ่นเพจ สวยเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับแก้มข้างแก้มเดิมแล้วก็เบ้าโช้คต่างๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้ทั้ง2คันไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 27 ปีนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะคันนี้ที่ผมพาพี่ๆดูนะครับก็เป็นตัว YARIS ATIV นะครับ 1.2 PREMIUM ปี 2023 คันนี้เลขไมล์ 7,000 โล ราคาเนี่ยต่างกันอยู่ที่ 30,000 บาทได้ออปชั่นเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ได้เลขไมล์ 7,000 โลด้วยฝากพี่ๆพิจารณาด้วยใครที่สนใจนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,800 นะครับใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ